มิลินทปัญหา คีหิอรหัตตปัญหา สมเด็จพระเจ้ามิลินปินกษัตริย์ ขัตติยาธิราช ผู้มีบุพวาสนา จะได้สำเร็จแก่พระปวรามฤตยาธิคตธรรม อันประเสริฐคือจะได้พระนิพพานในปัจจุบัน จึงมีพระราชโองการถามปัญหาพระนาคเสนสืบไปเล่าว่า พันเตนาคเสนข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าพระนาคเสนเถระ ผู้มั่นในอริยศีลสังวรวินัย ตุมเหพนถะ พระผู้เป็นเจ้ากล่าวไว้กับโยมแต่เดิมว่าฆราวาสได้พระอรหันต์นั้น มีคติสองประการ คือจะต้องบวชเสียในวันอันได้พระอรหันต์นั้น ประการหนึ่ง ข้อหนึ่ง บุคคลเป็นฆราวาสได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว ไม่บวชเสียในวันนี้ จะเข้าสู่พระนิพพานในวันที่ได้พระอรหันต์นั้น ประการหนึ่ง เป็นคติสิริเป็นสองประการแน่ ดังนี้หรือกระไร พระนาคเสนผู้ประกอบไปด้วยญาณปรีชา มีเถรวาจารับพระราชโองการว่า อามะมหาราช ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร เป็นความจริงดุจพระราชโองการตรัสมานั้น สมเด็จพระเจ้ามิลินผู้เป็นปิ่นสาคลราช มีพระราชโองการตรัสประพาสถามซักอีกเล่าว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ถ้าฆราวาสได้พระอรหันต์แล้ว จะบวชในวันนั้น ก็หามีอุปชาอาจารย์ที่ท่านจะบวชให้ไม่ จะบวชเอาเองก็ดี จะคอยท่าหาอุปชาอาจารย์ที่ท่านผู้มีฤทธิ์เหาะได้ช้าไปจนวันหนึ่งหรือสองวันก็ดี จะได้หรือไม่ได้เล่าพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า มหาราช ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารพระองค์ผู้ประเสริฐ ซึ่งฆราวาสได้พระอรหันต์ในวันใด ต้องบวชในวันนั้นในสำนักครูบาอาจารย์ โดยปกติที่จะกระทำเหมือนพระราชโองการตรัสฉนี้ จะได้บวชเอาเองก็ดี จะให้คอยท่าอุปชาอาจารย์ท่านผู้มีฤทธิ์อันจะเหาะมาบวชให้ก็ดี ช้าไปวันหนึ่งหรือสองวันเช่นนี้ไม่ได้ ถ้าบวชเองก็เป็นไถยเพศ ไม่ได้เรียกว่าบรรพชาประการหนึ่ง ถึงจะคอยท่าพระอรหันต์อันมีฤทธิ์
รู้จักจิตว่าจะบรรพชาจึงจะเหาะมาบวชให้ก็ไม่ได้ ถ้าช้าไปจนวันหนึ่งหรือสองวันเกินกำหนดไป ก็คงจะเข้าสู่นิพพานในวันนั้น ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินทผู้เป็นปิ่นประชากรมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชาญาณอันประเสริฐ พระผู้เป็นเจ้าสีว่ากระนั้น ก็ฆราวาสนี้ถ้าได้ถึงพระอรหันต์แล้วหน้าที่จะดีทีเดียวไฉนจึงร้อมรนถึงสิ้นชีวิตชนีเล่า พระนาคเสนผู้ประกอบด้วยปรีชาเฉลิมปราชญ์จึงวิสัชนาว่า มหาราชขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารเป็นด้วยเพศฆราวาสนี้ต่ำไม่สมควรแก่พระอรหันต์ ภูมิคฤหัสถ์นี้เป็นภูมิอันต่ำช้านัก จึงต้องให้ละเพศฆราวาสบวชเสียในวันที่ได้พระอรหันต์นั้น นี่แหละเพศแห่งบรรพชิตผิดกันต่างกัน อุปมาดังบุคคลอันเคยรับประทานอาหารเลี้ยงชีวิต มีชีวิตอยู่เพราะอาศัยอาหารครั้นมาเป็นทุพพิกการเกิดข้าวแพงหาอาหารบริโภคมิได้ บุรุษผู้นั้นอดอาหารอยู่หลายวันครั้นหาอาหารได้บุรุษชายนั้นบริโภคจนเกินขนาดเตโชธาตุมิอาจเผาผลาญได้บุรุษผู้นั้นก็ถึงแก่ชีวิตตักใสกระทำกาลกิริยาตาย จะว่าบุรุษชายนั้นไม่รู้ประมาณหรือจะโทษเอาอาหารว่าตายเพราะอาหารหรือประการใดเล่า สมเด็จพระเจ้ามิลินทภูมิมินทราธิบดีมีพระราชโองการว่า พันเตนาคเสนข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชาญาณอาหารเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตจะเป็นยาพิษหามิได้บุรุษผู้นั้นมาสิ้นชีวิตด้วยโลภในอาหารรับประทานเกินขนาดไปจะโทษอาหารอย่างไรได้ พระนาคเสนถวายพระพรว่า ฉันใดก็ดีภูมิฆราวาสต่ำนักไม่อาจต้านทานพระอรหันต์เปรียบดุจคนอดอาหารต้านทานอาหารไม่ได้ฉะนั้นเหตุฉะนี้แหละฆราวาสที่ได้พระอรหันต์จึงต้องบรรพชาเสียหรือนิพพานเสียในวันนั้นณบพิตรพระราชสมภาร อีกประการหนึ่งเล่าเปรียบอุปมาดุจกลุ่มหญ้าอันน้อยนัก บุคคลจะเอาศิลาอันหนักทับลงกลุ่มหญ้าอันน้อยมิอาจทนทานศิลานั้นได้ ประการหนึ่งเปรียบดังบุคคลประกอบได้บุญอันน้อยได้สมบัติอันเป็นอิสรภาพแล้ว
ที่อาจปราบดาภิเษกครองราชสมบัติได้ไม่คู่ควรที่จะครองราชสมบัติก็มาเกิดความฉิบหายอันตรายต่างๆถึงกับต้องประหารชีวิตทนเวทนาสาหัส จะโทษสมบัติว่าสมบัติร้อนพาให้อายุสั้นนั้นหรือประการใดเล่าขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการตรัสว่า พันเต ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า จะโทษเอาสมบัติว่าราชสมบัติร้อนหาชอบไม่เลย ฝ่ายผู้นั้นบุญน้อยไม่ควรที่จะเสวยจึงเป็นอันตรายฉิบหายต่างๆจนถึงอาสัน พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า ความนี้ฉันใดก็ดี อันว่าภูมิเพศฆราวาสนี้ต่ำช้า ไม่ควรที่จะครองพระบวรวิมุตติเสวตฉัตรได้ แม้สำเร็จพระอรหันต์ตัดกิเลสวันใดแล้ว ก็ควรบวชเข้าในบวชพุทธศาสนาในการวันนั้น เหตุว่าเพศบรรพชิตนี้ สมควรที่จะทรงซึ่งพระบวรวิมุตติเสวตฉัตรได้ พระบวรวิมุตติเสวตฉัตรคือพระอรหัตมรรค พระอรหัตผล เพศฆราวาสนั้นทุพพลภาพมิอาจทรงได้ ขอถวายพระพร ราชาฝ่ายสมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราราช ได้ทรงฟังโอวาทวิสัชนา ก็ซ้องสาธุการต่างๆ สรรเสริญพระนาคเสนว่าประกอบด้วยญาณปริชา